ครับก็สวัสดีครับผม คลิปนี้มาอัปเดตนะครับ ผมหลังจาก เทไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ นี่ <laughs> ตอนนี้เรียบเลยนะครับ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องโถงห้องนอน ตอนนี้กำลัง ทำห้องนอนอีกห้องหนึ่งแล้วก็เป็นชานหน้าบ้านนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังเกลี่ยนะครับ อันนี้ก็ ใช้ทั้งหมด อันนี้3อันนั้น1 5 1ครึ่ง ก็จะเป็น4คิวครึ่งนะครับ ผมปูน4คิวครึ่งนะครับคิวละ 2,000 บาท นี่ฮะช่างก็กำลัง รอบนี้สั่งมาคิวครึ่งคิดว่าน่าจะพอดีครับ เพราะรอบแรกสั่งมา3คิวนะครับ ได้เกือบเต็มเหลือแค่ตรงนั้น ก็เลยสั่งอีกคิวครึ่งน่าจะพอดีครับรอบนี้ นะฮะ ก็จะมีช่างคนหนึ่งคอยปาด เขาเรียกว่าปาดหน้าปูนนะครับ ให้มันเรียบ นะครับ แล้วก็จะมีคนหนึ่งคอยเติมนะครับเผื่อ ตรงไหนที่มัน เป็นแอ่งนะครับ เป็นหลุม ที่มันไม่เท่ากันนะครับ ก็จะ ตักมาใส่นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง หันไปอีกด้านหนึ่งอยู่นะฮะ น่าจะเต็มพอดี เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าปูนจะเหลือหรือว่าจะขาดหรือว่าจะพอดี นะฮะ อันนี้ก็กำลัง ตามช่องอิฐเนี่ย ช่องอิฐตรงเนี้ยเดี๋ยวเขาก็จะเอาปูนมาเทให้มันเต็ม นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะ เห็นไหมช่างก็ตักมาเทแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าช่างเขาจะ เอามาเทตรงนี้ยังไง จะพอดีไหมนะครับเดี๋ยวคอยดู ทีมงานช่างมิตร ช่างก็ปาดปูนปาดเรียบเลย ปาดเรียบเสมอเลยนะครับ ช่างก็เอาคุ ตัก ไปใส่ตรงที่มันเป็นแอ่ง เบิร์ดพอดี เป๊ะพอดีเลยหมดนะครับ ปูนหมดพอดี นี่ฮะปูนหมดพอดีนะครับน่าจะเกลี่ยเป๊ะมากเลยนะครับ นี่ฮะ น่าจะเต็มพอดี นะครับทั้งหมด4 คิวครึ่งนะครับผม ประมาณ 9,000 บาทนะ นี่ฮะ เทปูน 9,000 บาทครับ แห้งเร็วนะครับนี่อันนี้เพิ่งเทไปนะครับแห้งแล้ว นะครับ เขามาเทรอบแรกแล้วเขาก็กลับไปเอา แล้วก็กลับมาอีกประมาณ2 ชั่วโมงไม่ถึง2 ชั่วโมงหรอก กลับมาอีกทีตรงนี้แห้งแล้ว <laughs> นะครับ ถือว่าแห้งเร็วมากนะครับ ช่างเขาก็จะตักเอา เขาก็เอาไปเทลงตรงช่องปูนนะฮะ เนี่ย <laughs> เนี่ยฮะ เนี่ยช่างเขาก็เทลงตามช่องนะครับ เรียบร้อยนะครับผมทั้งหมด4 คิวครึ่งนะ
ว่าด้วยขนาดใจเราได้เพราะว่าแต่คิดผมคิดไป สามเรา มาไปสามยาวแล้วกู
เนี่ยช่างกรอก ปูนนะครับ แล้วก็ไปตักมาจากตรงที่มัน สูง
มาไปสามยาวแล้วนั่น ผมยิ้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 มผม ถามมันไหมถามมัน
ช่างก็จะมาเทลงตรงช่อง นี่ฮะ เต็มเลย เหลืออยู่ตรงนี้อีกนิดหน่อยเนี่ยตรงนี้ ช่างมาแล้ว มันเทลงตรงนี้นะครับตรงนี้ เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเทพื้นนะครับ เทพื้นบ้านใช้งบประมาณ 9,000 บาท นะครับทั้งหมด รวมเฉพาะค่าปูนนะรวมแผ่นเหล็ก ตะแกรงข้างล่างนี้กับเครื่องมืออีกนิดหน่อยก็ ประมาณ 11,000 นะครับ 11,000 12,000 นี่แหละ นะครับมี พวกหมุดเหล็ก เหล็กตะแกรงแล้วก็เหล็กสองหุน อะไรของช่างนี่แหละนะครับ แล้วก็มี แผ่นตัดเหล็กมาด้วย เดี๋ยวแกจะตัดเหล็ก นะครับ รวมแล้วประมาณ11,000นะครับผมอ่ะ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ